ข้อ 534 ฎีกาปฐมสูตรนั้นว่าญาณอันเป็นไปในส่วนเบื้องต้นชื่อว่าอนุโพโทความตรัสรู้ด้วยมรรคญาณชื่อว่าปฏิเวโท บรรดาญาณทั้งสองอย่างนั้นเพราะความแทงตลอดมีความตามรู้เป็นส่วนเบื้องต้นเว้นจากความอย่างรู้ย่อมไม่สำเร็จได้แม้ความอย่างรู้บางอย่างก็ต้องเกี่ยวเนื่องด้วยปฏิเวทอันหนึ่งความท่องเที่ยวไปในวัฏฏะมีความไม่มีหมวดสองแห่งความอย่างรู้และความแทงตลอดนั้นเป็นเหตุฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสไว้ในบาลีว่าอนุโพธาละตุมหากันจะ ความออกจากภพเข้าถึงภพอื่นด้วยสามารถถือปฏิสนธิชื่อว่าความท่องเที่ยวความระเหระหันไปด้วยสามารถการจุติและการอุบัติเนืองๆชื่อว่าความเร่ร่อน เพราะเหตุนั้นพระอัฏฐาจารย์จึงกล่าวคำว่าภวโตดังนี้เป็นต้นในวิกัปที่ต้นพระอัฏฐาจารย์หมายเอาความที่แห่งสันทาวิตบทและสังสริตบทเป็นกรรมสาธนะ จึงกล่าวไว้ว่ามยาจะตุมเหหิจะส่วนในวิกัปที่สองทำความที่ศัพท์ทั้งสองเป็นภาวะสาธนะไว้ในหทัยจึงกล่าวไว้ด้วยสามารถแห่ง บทตามที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้นั่นแลว่ามะมะเจวะตุมหากันจะ อภิสังขารย่อมนำสันดานแห่งสัตว์ที่ตนผูกแล้วด้วยเชือกคือตัณหา ไปสู่ภพอื่นด้วยตัณหานั่นประหนึ่งว่าบุรุษมีเชือกในมือนำนกที่ตนผูกไว้ด้วยเชือกยาวไปสู่ประเทศอื่นเหตุนั้นตัณหานั่นจึงชื่อว่าภวเนติวงเล็บเป็นเครื่องนำไปสู่ภพแห่งอภิสังขาร ด้วยเหตุนั้นพระอัฏฐาจารย์จึงกล่าวคำว่าภวรัชชุเป็นต้น